3 สัญญาณ อาการเตือนของหมอนรองกระดูกสันหลังทับเส้นประสาทที่คุณควรรู้ ก่อนสาย เพราะว่าถ้าคุณทิ้งไปนานๆ มันสามารถไปถึงจุด no return สัญญาณที่ 1 มีอาการปวดตึงเรื้อรัง ไม่จำเป็นจะต้องปวดตึงที่หลังนะคะ บางคนปวดตึงหลังเรื้อรังก็ได้ หรือบางคนเนี่ยมาด้วยอาการปวดขาเรื้อรัง มันจะเริ่มมาจากอาการเป็นหายหายก่อน เบาๆเบาๆ ไม่ทันให้เราสังเกต แล้วอาการพวกเนี้ย มันจะถี่ขึ้นเรื่อยๆ เริ่มแล้ว เริ่มมีสัญญาณที่ 1 มาแล้ว สัญญาณที่ 1 ใครมีบ้างไหมคะ แล้วมันทำให้หมอนรองตรงเนี้ย มันอาจจะมีอาการโป่ง โป่งออกมา ถูกกดแล้วโป่ง โป่งจากอะไร กล้ามเนื้อตึงเรื้อรังอัดซ้ำๆอัดซ้ำๆโป่ง ก้ม นานๆ นั่งทำงานนานๆ มีสัญญาณของอาการบาดเจ็บ กล้ามเนื้อเรารอบๆอาจจะเริ่มเกร็ง เกร็งเพื่ออะไร เพื่อเป็นการ protect พยุงไม่ให้มันหลุดออกมา คนไข้จะมีอาการปวดปวดตึงๆ หน่วงๆ เป็นๆ หายๆ ต่อไปสัญญาณที่ 2 ปวดร้าว ลงสะโพก ลงขา คนไข้บางคนมีปัญหาเรื่องของอาการชาร่วมด้วย หมอนรองกระดูกไม่จำเป็นต้องปวดหลังนะคะ ตอนนี้มันเริ่มหลุดแล้วค่ะพี่ กดเส้นประสาท ระยะที่ 3 คือ คนไข้เนี่ยโป่งเยอะมากเลย จนมีการกดเส้นประสาทเต็มๆเลยอะทำให้มีปัญหาเรื่องของอาการชาหนักมาก คนไข้บางคนนอนไม่ได้เลยนะคะ แค่นอนก็ปวด นั่งปวดยืนเดิน ปวด ปวดมาก ปวดรุนแรงเลย บางคนเนี่ยแสบร้อน แสบร้อนเหมือนโดนพริก จะแรงกว่า step 2 step 2อาจจะเป็นเหมือนไฟช็อตมดไต่ชาชา อันเนี้ยแรงกว่า ถ้ามากกว่าแสบร้อน คนไข้เนี่ยจะไม่มาด้วยอาการปวดหนักนะพี่ แต่มาด้วยอาการนี้เลยค่ะ หนาๆ จับแล้วไม่มีความรู้สึก ปลายมือเนี่ย ปลายนิ้วเนี่ยไม่มีความรู้สึกเลย เวลาหยิบจับอะไรแก้วน้ำตก รู้สึกเหมือนไม่ได้จับ เหยียบพื้นก็เหมือนมีอะไรติดที่เท้าตลอดเวลา หนาๆ เหยียบพื้นแล้วไม่รู้สึก ไม่รู้สึกว่าเหยียบ รู้สึกว่าเดินแล้วตัวลอย ถ้าเป็นหนักกว่านั้นมีขั้นกว่าอีก ในเลเวล 3 นะคะ อ่อนแรง เราจะเห็นเลยว่าเวลาคนไข้เดินเนี่ย คือขาปัดเลย คุมขาไม่ได้เลย อาการเหมือนอัมพฤกษ์อัมพาตเลยนะคะ ข้อเท้าตกเลยกระดกนิ้วโป้งไม่ได้กระดกข้อเท้าไม่ได้ถีบปลายเท้าไม่ได้เตะขาไม่ได้ แล้วขั้นกว่าตอนนี้คืออะไรรู้ไหมคะอั้นปัสสาวะอุจจาระได้ลำบากค่ะคนไข้บางคนนะในผู้ชายเนี่ย ตอนเช้าเนี่ยไม่แข็งเลยนะคะเราไม่อยากให้คนไข้หรือไม่อยากให้ทุกๆคนหรือคนที่ติดตามตุ๊กหรือว่า ใครก็ตามนะคะไปอยู่ใน stage นี้นะคะ เราไม่อยากให้คนไข้ไปอยู่ใน stage ที่3เพราะฉะนั้นข้อนี้มันถึงสำคัญ ฝากเพื่อนๆแชร์ไปให้คนอื่นๆได้รับรู้ด้วยนะคะ ว่าจริงๆอาการหมอนรองเนี่ย มันไม่ได้เป็นกันง่ายๆแต่เดี๋ยวนี้เป็นกันเยอะมากอายุน้อยที่สุดที่ตุ๊กเจอคืออายุ18ปี อาการคุณสามารถหายสนิทหายขาดได้ถ้าเกิดใครที่เป็นแรกๆและรักษาก่อนไม่ต้องเสียเวลามารักษา ไม่ต้องเสียเงินเยอะแยะ นะคะถ้าเกิดเรารู้ก่อนเราแก้ก่อน ตัดปัญหาเลยอย่าให้มันเรื้อรังจนไปถึงขั้นเยอะๆนะ